มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้อง ผัดปลาดุก แกงปลาดุกไม่ใช่ผัดเนาะแกงปลาดุกใส่ใบยี่หร่าเด้อพี่น้องนี่แกงปลาดุกใส่ใบยี่หร่ากับข้าวฮ้อนๆข้าวฮ้อนๆกินแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องนี่ผัดปลาดุก แกงปลาดุกใส่ใบยี่หร่าผู้ใดเคยกินแน่อันนี้ป่นกุ้งตำกุ้งตำกุ้งป่นกุ้งใส่มะม่วงเด้อพี่น้องเคยกินบ่ป่นกุ้งใส่มะม่วงนี่ป่นกุ้งป่นกุ้งใส่มะม่วงแซ่บๆใส่จังซี่เลยแล้วข่อยเอาบ่เอาไปป่นกุ้งใส่บักม่วง
ไม่ตำมะม่วงเหรอ
แซ่บๆแซ่บๆใช่
อื้อหือแซ่บแซ่บแซ่บ
นี่กับข้าวร้อนๆแล้วก็แกงปลาดุกใส่ใบยี่หร่าโอ้ยจังมันแซ่บเนาะพี่น้องใส่ใบยี่หร่าหอมหุยหุยตอนบักใหญ่แล้วก็ใส่ไปน้ำนี่แหละใส่ไปน้ำพริกใส่น้ำจานเข่านี่แหละทั้งน้ำพริกทั้งน้ำพริกทั้งผัดปลาดุกไหมลูกนี่เอาไปผัดปลาดุกแซ่บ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 กินมาหมดดอกพี่น้องเอ้ยกินไปกินไปนี่เด้อพี่น้องนี่อยากกินผักแต่มีแต่ผักสดกินบ่ได้แขวบ่มีต้องผักต้มอย่างเดียวแหละพี่น้องเอ้ยเนาะข้าวร้อนๆแซ่บๆนำกันเด้อน้องเอ้ยผักก็มีหลายอยู่แต่ว่ากินบ่ได้แขวยำบ่มีพี่น้องเอาจังซี่แหละก็เป็นผักต้มมาได้อยู่มาครับพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อ
แซ่บ
ปลาดุกใบยี่หร่า ใส่กะทิน้ำเด้อพี่น้องจังแซ่บ ข้าวร้อนๆ